กรรมาธิการวิสามัญ35 ท่านนะครับ สัดส่วนของกรรมาธิการ 35 ท่านจะเป็นดังนี้นะครับ สัดส่วนของคณะรัฐมนตรี 5 ท่าน สัดส่วนกรรมาธิการวุฒิสภา 10 ท่าน สัดส่วนกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎร 20 ท่าน เชิญท่านรัฐมนตรีเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ
ท่านประธานที่เคารพคณะรัฐมนตรีขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญ ในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรี5คนดังต่อไปนี้ครับ 1. ศาสตราจารย์กิตติคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณ 2. ศาสตราจารย์โกวิท พวงงาม 3. ศาสตราจารย์บรรเจิดสิงคเนติ 4. นางสาวนริศราแดงไผ่ และ 5. นายสุภวัฒน์สิงห์สุวงศ์ครับ
ครับ ต่อไปเป็นการเสนอชื่อกรรมาธิการของวุฒิสภาครับ10 ท่านนะครับ เชิญท่านเสนอเลยครับท่าน
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพดิฉันนางวรารัตน์อติแพทย์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการจัดทำประมวลกฎหมายและกฎเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงได้โดยสะดวกพ.ศ.ในสัดส่วนของวุฒิสภาจำนวน10คนดังนี้ 1. พลเอกนิวัฒน์มีนโยธิน 2. นางสาวปิยฉัตรวันเฉลิม 3. นายธานีสุโชดายน 4. พันตำรวจเอกยุทธกรวงเวียน 5. พลเอกไพชยนต์ค้าทันเจริญ 6. นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย 7. นางจิรดาสงประชา 8. นายอนุสิทธิ์คุณากร 9. พลเอกชูศักดิ์เมฆสุวรรณและ 10 ศาสตราจารย์พิเศษกาญจนารัตน์ลีวิโรจน์ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ครับ <coughs> ทางวุฒิสภาเสนอรายชื่อกรรมาธิการครบ10 ชื่อนะครับมีผู้รับรองถูกต้อง จะมีท่านใดมีความเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับ ไม่มีนะครับ ถือว่า กรรมาธิการวุฒิสภาเป็นไปตามนี้นะครับ ต่อไปเป็นกรรมาธิการจากสภาผู้แทนราษฎรนะครับ มีสัดส่วนของกรรมาธิการของแต่ละพรรคการเมืองดังนี้ครับ พรรคเพื่อไทย6ท่าน พรรคพลังประชารัฐ4ท่าน พรรคภูมิใจไทย3ท่าน พรรคประชาธิปัตย์2ท่าน พรรคก้าวไกล2ท่าน พรรคเศรษฐกิจไทย1ท่าน พรรคชาติไทยพัฒนา1ท่าน พรรคเสรีรวมไทย1ท่าน เชิญท่านตามลำดับเลยครับ พรรคเพื่อไทยก่อนครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการจัดทำประมวลกฎหมายและกฎเพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงโดยสะดวกในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวน6ท่านดังนี้ค่ะ 1. นายนิยมเวชกามา 2. นายองอาจวงประยูร 3. นายอดิศรเพียงเกต 4. นายสุขุมพงษ์โง่นคำ 5. นายจำนงชัยมงคล 6. นายเอกชัยชัยนุวัฒน์ขอผู้รับรองค่ะ
ครับ พรรคเพื่อไทยเสนอ กรรมาธิการ6ท่านนะครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับไม่มีผู้ใดเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับ ต่อไปเชิญพรรคพลังประชารัฐครับ4ท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ อรรถกรศิริลัทธยากรบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐฉะเชิงเทราในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการของสัดส่วนพรรคพลังประชารัฐครับ 1 นายกสิเดชชุติมัน 2 นายชวนชูจันทร์ 3 นายอดิลันอาลีอิสฮะ 4 นายสมเกียรติสารลำขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับพรรคพลังประชารัฐเสนอกรรมาธิการ4ท่านนะครับมีผู้รับรองถูกต้อง ไม่มีท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับ เชิญต่อไปพรรคภูมิใจไทยครับ3ท่านครับ
กับเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมนายกิติชัยเหลืองสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคภูมิใจไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการจัดทำประมวลกฎหมาย และกฎเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงได้โดยสะดวกพศ ในสัดส่วนพรรคภูมิใจไทย3ท่านครับ1นายวิรัตพันธุมผล2นายมารุตมัสยวานิชและ3นายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับพรรคภูมิใจไทยเสนอ กรรมาธิการ3ท่านและมีผู้รับรองถูกต้องนะครับไม่มีผู้ใดเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับ ต่อไปเชิญพรรคประชาธิปัตย์2ท่านครับ
เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพดิฉันมาริกาบุญมีตระกูลมหาสุขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ขออนุญาตเสนอ กรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ท่านแรกท่านพิสิทธิ์ลิยาธรรมท่านที่สองท่านสัมพันธ์ตั้งเบญจผลค่ะ ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ครับพรรคประชาธิปัตย์เสนอ2ท่านนะครับมีผู้รับรองถูกต้องไม่มีท่านใดมีความเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับ ต่อไปเชิญพรรคก้าวไกลครับ
ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิบัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการจัดทำประมวลกฎหมายและกฎเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงได้โดยสะดวกพศ ในสัดส่วนของพรรคก้าวไกล2คน 1. ชำนาญจันเรือง 2. ปิยบุตรแสงกนกกุลขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับพรรคก้าวไกลเสนอ2ท่านนะครับ มีผู้รับรองถูกต้องไม่มีท่านใดมีความเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับ ต่อไปเชิญพรรคเศรษฐกิจไทยครับ1ท่านครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพ กับผมพลตำรวจเอกยงยุทธเทพจำนงสสบัญชีรายชื่อ พรรคเศรษฐกิจไทยในฐานะสมาชิก รัฐสภา ขอเสนอในสัดส่วนของพรรคเศรษฐกิจไทย ท่านสมศักดิ์ คุณเงินสสขอนแก่นพรรคเศรษฐกิจไทยเป็นกรรมาธิการขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับพรรคเศรษฐกิจไทยเสนอชื่อ1ท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
มีผู้รับรองถูกต้องนะครับไม่มีผู้ใดเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับ ต่อไปเชิญพรรคชาติไทยพัฒนาครับ1ท่าน
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมนิกรจำนง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอรายชื่อนะครับกรรมาธิการ ในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนา1คนคือนายรุ่งโรจน์แก่นสวัสดิ์ ครับ
ครับ พรรคชาติไทยพัฒนาเสนอ1ท่านนะครับ
ขอผู้รับรองนะครับ
มีผู้รับรองถูกต้องนะครับไม่มีผู้ใดเห็นเป็นอย่างอื่น เชิญต่อไปครับพรรคเสรีรวมไทยครับ1 ท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายวิรัต วรศลินจากพรรคเสรีรวมไทย ขอเสนอกรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติการจัดทำประมวลกฎหมายและกฎเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงได้โดยสะดวกพศ พรรคเสรีรวมไทยขอเสนอนายณัฐพลหงศรีสุขขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับ พรรคเสรีรวมไทยเสนอชื่อกรรมาธิการ1ท่านนะครับ มีผู้รองถูกต้อง ไม่มีท่านใดมีความเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับ เป็นนั้นว่าที่ประชุมได้พิจารณากรรมาธิการครบ35ท่านแล้วนะครับ ขอเชิญเลขาธิการรัฐสภาอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการจัดทำประมวลกฎหมายและกฎเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงได้โดยสะดวกพ.ศ.จำนวน 35 คนดังนี้ 1. ศาสตราจารย์กิตติคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณ 2. ศาสตราจารย์โกวิทพวงงาม 3. ศาสตราจารย์บรรเจิดสิงคเนติ 4. นางสาวนริศราแดงไผ่ 5. นายสุภวัฒน์สิงห์สุวงศ์ 6. พลเอกนิวัฒน์มีนโยธิน 7. นางสาวปิยฉัตรวันเฉลิม 8. นายธานีสุโชดายน 9. พันตำรวจเอกยุทธกรวงเวียน 10. พลเอกไพชยนต์ค้าทันเจริญ 11. นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย 12. นางจิรดาสงประชา 13 นายอนุสิทธิ์คุณากร 14 พลเอกชูศักดิ์เมฆสุวรรณ 15 ศาสตราจารย์พิเศษกาญจนรัตน์ลีวิโรจน์ 16 นายนิยมเวชกามา 17 นายองอาจวงประยูร 18 นายอดิศรเพียงเกต 19 นายสุขุมพงษ์โง่นคำ 20 นายจำนงชัยมงคล 21 นายเอกชัยชัยนุวัฒน์ 22 นายกสิเดชชุติมัน 23 นายชวนชูจันทร์ 24 นายอา ดิลัน อาลีอิสฮอ25 นายสมเกียรติสรลำ 26 นายวิรัตพันธุมาผล 27 นายมารุตมัสยวานิช 28 นายสิริพงษ์เกี่ยวข้อง 29 นายปิยบุตรแสงกนกกุล 30 นายชำนาญจันเลือง 31 นายพิสิทธิ์ลิยธรรม 32 นายสัมพันธ์ตั้งเบญจผล 33 นายรุ่งโรจน์แก่นสวาท 34 นายณัฐพลหงศรีสุข และ 35 นายสมศักดิ์คุณเงิน
ขอเชิญกำหนดเวลาแปรยติครับ จะเสนอไหมครับถ้าไม่เสนอก็เป็นไปตามข้อบังคับ นะครับข้อบังคับ กำหนดเวลาแปรยติภายใน7วันนะครับ ดังนั้นการ กำหนดเวลาแปรยติเป็นไปตามข้อบังคับนะครับ